อะไรอะคะ
เออวันนี้เนี่ยเป็นพิธีลงนามที่เรา เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี แล้วก็บริษัท เอ แอล ที Telecom เอ่อจำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็ Catalyst Energy ในการที่เอ่อสร้างโซลาร์เซลล์แทนทดแทนเอ่อไฟฟ้า มันก็หมายถึงว่าเราสร้างโซลาร์เซลล์ในการที่เอ่อให้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย ทดแทนพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้กัน อย่างมหาลัยนี่ก็เป็นมหาลัยขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เราก็ใช้ไฟทั้งเอ่อแอร์ทั้งไฟเอ่อห้องแลบต่างๆนะคะ แล้วก็ห้องปฏิบัติต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างมากที่เอ่อทางเอ่อเราเนี่ยสามคนเนี่ยได้ได้ร่วมกันในการที่ ต้องใช้คำว่าความเป็นมหาลัยเนี่ยนะคะ ความเป็นสถาบันเนี่ยก็เป็นแบบอย่าง นะคะ เป็นแบบอย่างในการที่เราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นแล้วก็ในการที่โซลาร์เซลล์เนี่ยก็ทราบกันดีแล้วว่าเราเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นไฟฟ้าที่เราใช้กัน ก็จะไม่มีวันหมด เพราะถือว่าเป็นพลังงานธรรมชาติจากดวงอาทิตย์จากแสงอาทิตย์เนี่ยนอกจากใช้ไปตลอดโดยที่ไม่มีวันหมดแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีมลพิษ ไม่เป็นอันตราย ไม่มีสารเคมี ไม่มีมลพิษมันก็จะเป็นประโยชน์กับลูกศิษย์ของเรานะคะ เป็นประโยชน์ต่อชุมชน เป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ เพราะฉะนั้นก็ในฐานะพี่เนี่ยนะคะเป็นผู้บริหาร เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณ เอ แอล ที Telecom จำกัดมหาชน ขอบคุณ Catalyst Energy นะคะที่ได้ร่วมกันและเห็นความสำคัญของการที่ผลิตพลังสะอาดเนี่ยนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมชุมชนเรา เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวทางผู้บริหารทั้งสองเนี่ยก็คงจะได้เล่าให้เราฟังถึงประโยชน์ของในการที่ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในวันนี้ ในการที่เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์มาใช้ทดแทน ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ที่ ดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนแสง พลังงานจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสองท่านก็คงจะได้เล่า ที่ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ให้กับพวกเราได้ฟัง
อันนี้เราจะเริ่มใช้หรือยังคะ
เริ่มค่ะ เพราะว่าวันนี้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเมื่อกี้ได้คุยกันกับผู้บริหารทั้งสองก็บอกว่า สาม เดือนก็จะแล้วเสร็จแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อก็คือใช้ทั้งทั้งมหาลัยหรือว่าเราจะเน้น
ทั้งมหาลัยค่ะ เราเราจะใช้ทั้งมหาลัยเลย
อ๋อ
ต้องถือว่าสร้างแบบใหญ่ทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นโครงการขนาดใหญ่นะคะ
อืม
เดี๋ยวทางผู้บริหารสองท่านจะเล่าให้เราฟังนะคะ
ได้ครับก็โครงการนี้นะครับมันเป็นโครงการอย่างที่ท่านอธิการบดีพูดมันเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ใช้งบลงทุนที่ค่อนข้างสูงขนาดใหญ่ก็คือหมายว่ามันติดตั้งทั้งหมดทั่วมหาลัยนี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่ เมกะวัตต์ครับผม นะครับเป็นโครงการที่แบบว่าเราแปลว่าที่เราภาคภูมิใจมากเลยที่เรา
อืม
develop มันขึ้นมานะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ท่านท่านอธิการบดีพูดมันเป็นโครงการที่แบบว่า ไม่ได้ส่งผลกระทบที่แค่แค่เราประหยัดไฟได้อย่างเดียวแต่มันแบบว่าเป็นโครงการที่แบบเหมือนทำให้โลกใบนี้มันน่าอยู่ขึ้นเพราะเราใช้พลังงานสะอาดนะครับผมแล้วเราก็ตั้งใจเลยว่าจะทำให้มันเสร็จแบบว่าภายใน สองถึงสาม เดือนนะครับเรียกว่าเพื่อที่ให้แบบมหาลัยเนี่ยเป็นเป็นนอกจากเป็นเป็นใช้พลังงานสะอาดแล้วเนี่ยยังเป็นแหล่งแบบการศึกษาด้านพลังงานทดแทนครับ
มันจะเป็นโรงงานหรือเป็นยังไง
เป็นเป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับซึ่งเราจะติดตั้งบนหลังคา
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็จะมี walkway ด้วยก็คือเป็นทางเดินนะครับนอกจากว่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการผลิตโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์เป็น
อืม
เป็นทางเดินของนักศึกษาแบบ
ได้ร่มรื่นอืม
หลบลมลื่นหลบแดดหลบหลบฝนได้ครับผม
ค่ะอย่างนี้บ้าง
ก็ทาง เอ แอล ที Telecom จำกัดมหาชนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางท่านอธิการนะคะ แล้วก็ทาง Catalyst นะคะ ที่ร่วมพัฒนาระบบร่วมกัน เออทาง เอ แอล ที ก็จะมาเป็นในแง่ของ private พี พี เอ นะคะ ให้กับทางมหาลัย ก็ต้องต้องเรียนว่าเป็นโครงการแรกของมหาลัยที่เราทำให้นะคะ ต้องต้องขอชื่นชมว่าทาง ท่านอธิการบดีเนี่ย มีมุมมองที่ทันสมัยแล้วก็มองเห็นคุณค่าของพลังงานสะอาดนะคะถือเป็น Smart University แห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณค่ะ แล้วก็ยินดีมากๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
บริหารทั้งสองท่านเนี่ยนะได้ได้กล่าวแล้วว่าเอ่อเรามหาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเป็นมหาลัยแห่งแรกที่เอ่อเราได้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่เนี่ยนะคะมามาใช้เอ่อทดแทนเอ่อพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังเอ่อพลังงานแสงอาทิตย์ มาเป็นพลังงานไฟฟ้าก็เป็นมหาลัยแห่งแรกนะคะแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างแล้วก็นำร่องแล้วก็เอ่อได้เป็นต้นแบบให้กับเอ่อประชาชนได้เป็นต้นแบบให้กับนักศึกษาของเรานะคะในการที่เอ่อให้เขาเนี่ยได้ต้องใช้คำว่ารู้จัก รักโลกนะคะมันก็รักโลกมันก็อันนี้ก็เอ่อเป็นประโยชน์มากมันก็ถือว่าเป็นมหาลัยแห่งแรกแล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เราก็ได้เป็นต้นแบบ แล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อนักศึกษา เป็นประโยชน์ต่อสังคมชุมชนแล้วก็ประเทศชาติมันก็อยากให้ทำโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะ